ชอบบ้านปั้นหยาผสมจั่วเคยเห็นแต่ปั้นหยาผสมจั่วมีจั่วด้านเดียวใช่ไหมครับวันนี้ผมพาไปดูบ้านปั้นหยาผสมจั่วที่มีจั่วสองด้านและสวยลงตัวด้วยครับ แบบบ้าน P สองสองสี่สอง แบบบ้านปั้นหยาผสมจั่วสไตล์มินิมอลมูจิสามห้องนอนสามห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยหกสิบสามตารางเมตรงบประมาณในการก่อสร้างสองล้านสองแสนบาทผมเคยรีวิวบ้านปั้นหยาผสมจั่วไปหลายหลังนะครับส่วนใหญ่เราก็จะเห็นจั่วทางด้านซ้ายหรือจั่วทางด้านขวาสำหรับแบบบ้านหลังนี้นะครับจะเป็นปั้นหยาผสมจั่วที่มีจั่วถึงสองด้านด้วยกันทางด้านซ้ายและด้านขวาครับที่สำคัญเลยนะครับบริเวณตรงจั่วทั้งสองด้านของบ้านมีการตกแต่งด้วยไม้เทียมประกอบกับประตูหน้าต่างของตัวบ้านทั้งหลังเป็นไม้ทั้งหมดนะครับสไตล์การตกแต่งออกแนวกลิ่นอายญี่ปุ่นนิดๆนะครับมีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นอยู่ในตัวบ้านหลังนี้เลือกใช้หลังคาเป็นแบบลอน ซี แพ็คโมเนียการจัดแปลนภายในสามารถแบ่งออกเป็นสามห้องนอนสามห้องน้ำครับมีห้องโถงกว้างๆมีห้องครัวมีห้องเก็บของและที่สำคัญเลยก็คือมีระเบียงรับลมที่ต่อเนื่องจากทางเข้าหน้าบ้านไปบริเวณหลังครัวและที่สำคัญก็คือมาบริเวณห้องนอนใหญ่นั่นเองครับหากคุณอยากเป็นเจ้าของบ้านสไตล์แบบนี้ในงบก่อสร้างธนาคารสองล้านต้นๆและใช้สินเชื่อธนาคารนะครับก็จะผ่อนตกอยู่ที่เดือนละประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทครับดูคลิปจบแล้วนะครับชอบคลิปนี้กดหัวใจกดถูกใจและกด repost ด้วยนะครับมีคำถามอยากถามผมช่างหนึ่งโกดังแบบบ้านก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยและที่สำคัญนะครับถ้าเกิดคุณมีอะไรอยากคุยกับผมโดยตรงทักมาหาผมตามข้อมูลด้านโปรไฟล์ไบโอได้เลยนะครับ